สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะวันนี้เราจะมาทำ แกงส้ม มะละกอดอกแคใส่กุ้งสดแต่เป็นกุ้งฝอยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแถวบ้านเราเรียกแกงส้มหัวลมเนาะเวลาสมมุติว่าไม่สบายเป็นไข้เป็นอะไรเนี่ย ก็จะแกงไอ้นี่แหละแกงนี่ไอ้ ดอกแคนี่แหละ ทีนี้วันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมว่าเราจะใส่อะไรกันบ้าง
จะมีกุ้งฝอยเนาะแล้วก็มีเครื่องแกง อันนี้เราเพิ่มหอมกระเทียมใส่เพิ่มเข้าไปด้วยตำให้ละเอียดเนาะแล้วก็มีน้ำมะขามเปียก อันนี้คือเราทำไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ เราผสมน้ำไว้รอแล้ว แล้วต่อไปก็เป็น ปลาแห้งนะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ปลาแห้ง แล้วก็เป็น ดอกแคยอดแคดอกแคเนี่ยคือเด็ดเอาเกสรออกด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยว
แล้วก็ มีมะละกอ
เดี๋ยวเรามาหั่นไอ้มะละกอก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปตำพริกแกงก็หั่นง่ายๆอย่างนี้แหละ มะละกอมัน จะสุกแล้วก็เลยว่าเอ้ยเราเอามาทำไอ้นี่กิน คือจะอร่อย อันนี้ก็แล้วแต่ชอบอะเนาะ เราก็ทำง่ายๆอย่างนี้แหละ
เล็กบ้างก็เอาที่เราชอบ
หั่นได้บ้างไม่ได้บ้าง หลังจากที่เราหั่นมะละกอเสร็จแล้วเนาะเราเอาหมดแหละ ไม่มีการเอาว่าทิ้งเอาหมดเลย เสร็จปั๊บเราก็จะมาตำพริกแกง ก็ก่อนอื่นเราก็จะมาซอยหอมก่อน
เดี๋ยวนะ
เอาไว้ตำพริกแกงอ่ะ ทำน้อยๆหน่อยมันจะได้ ง่ายๆ พริกแกงเราก็เป็นพริกแกงตลาดนี่แหละแต่เราต้องเอามาใส่เพิ่ม
ซอย
อันนี้แล้วแต่ความสะดวก
เพื่อตำให้มันง่าย
มันจะได้ตำง่ายๆไม่งั้นมันตำยากถ้าเราใส่ชิ้นใหญ่นักมันก็จะตำลำบากเนาะ ถ้าบ้านใช้หอมแขกเนี่ย คือเราเน้นความง่าย สะดวก
เอาของบ้านๆทำได้
แล้วก็ใครก็ทำได้ มันก็อร่อยคือกัน ทีนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามา ตำพริกแห้งกันก่อนดีกว่า
ซอยก่อนนะ
ซอยจักหน่อยมันจะได้แบบ มันตำยาก เสร็จเรียบร้อยไอ้นี่เราเตรียมเสร็จแล้วเนาะต่อไปเรามาเอา ปลาแห้งหรือตำปลาย่างก่อน ปลาแห้งนี้เราก็ เวลาหนาแล้งอะเนาะ เราก็จะไปเขาจะมีการเหมาสระนั่นน่ะเราก็ไปเหมากับเขาไปช่วยเขาทำแล้วเราก็ไปร่วมอนุสูงกับเขาแล้วเราก็ไปจับปลา
ต้มมันสมด้วย
ได้เอามาทำอะไรเราก็เอามา
แต่แรงนี้เราไปเก็บ
เนี่ย ผ่าแล้วเราก็เอามาย่างแล้วก็ ย่างเพื่อที่อะไรเอาไว้กิน ช่วงอย่างเงี้ยช่วงเขาพรรษาเพราะว่ามันหายาก ย่างเสร็จปั๊บเราก็มาตากแห้งอีกนะตากให้ละเอียดเลยตาก เอาไว้เสร็จปั๊บเราก็เอามาฟิตใส่ตู้เย็น
ใครมีไมโครเวฟก็
แต่ง่ายๆนะวิธีย่างนะจะบอก วิธีย่างย่างง่ายๆเลยใส่ไอ้หม้ออบลมร้อนน่ะ ย่างง่ายแห้งสวย
ดีด้วย
นี่นะ เดี๋ยวเราตำกัน ตำตรงนี้ไม่ได้ดอกต้องมาตำตรงนี้ พอเราตำละเอียดแล้วเนาะ เราก็ใส่พริกแกงที่เราเตรียมอันนี้เป็นพริกแกงตลาดอย่างเหมือนเดิม แต่เจ้านี่เขาโอเค
พริกแกงสำเร็จรูปนะ
พริกแกงสำเร็จเลยนี่แหละเราก็ใส่มีกระเทียมเนาะ
กระเทียมนิดหน่อย
นิดหน่อยใส่ไปเพิ่
กระเทียมอย่าไปเน้นเยอะ
มความหอม เราก็ตามไปก่อน อันนี้พอมันละเอียดพอประมาณแล้วเนาะเราก็เอาหอมที่เรา ซอยเอาไว้อะมาใส่ ตามเพิ่มเข้าไป
ด้วยของหน้ากล้อง
ทีนี้เราก็ตาม ระหว่างที่ตำนี่เนาะถ้าเป็นคนภาคกลางน่ะเขาจะใส่กะปิลงไปเนาะแต่เราบ้านเองก็ใส่น้ำปลาร้าที่หลัง ใส่น้ำปลาร้าก็ได้ถ้าเราไม่กินปลาร้าเราก็ใส่
กะปิเลย
กะปิไปเลยใส่กะปิไปเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวขออนุญาตตำแป๊บนึง อันนี้เราก็ตำไปเรื่อยๆเนาะจนว่า
ได้ที่แล้วตอนนี้
มัน ได้ที่ ไม่ต้องละเอียดมากหรอก เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราตั้งน้ำเนาะเสร็จเราก็ใส่เกลือ นิดหน่อย ปลายช้อนก็พอแล้วก็เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันเดือดสักพัก หลังจากที่น้ำมันเดือดแล้วเนาะเราก็เอาพริกแกงที่เราตำใส่ลงไป ใส่น้ำล้างครกจักหน่อย มันก็อร่อยตรงนี้แหละ
น้ำล้างครก <laughs>
มันก็อร่อยตรงเป็นน้ำล้างครกนี่แหละ เดี๋ยวรอน้ำเดือด สักแป๊บนะเดี๋ยวเราเอามะละกอมาใส่ นะแป๊บหนึ่ง หลังจากที่น้ำมันเดือดแล้วเนาะเราก็เอามะละกอที่เราเตรียมมาไว้ค่ะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวรอมะละกอเปื่อยก่อนสักพักเนาะแล้วเรามาจะเอามาใส่ดอกแคต่อ สักครู่เดี๋ยวเจอกันช่วงที่รอ มะละกอมันเปื่อยเนาะเราก็มาปรุงรสรอเลย เราใส่น้ำตาล เราก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวเหมือนเดิม ใส่ลงไปเลยนะ1ช้อน แล้วก็ ใส่คนอร์ก้อนนึงเพิ่มความอร่อย
ความนัว
เพิ่มความนัวแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้า บ้านเราไม่ได้กินปลาร้าสดเนาะเรากินน้ำปลาร้าไอแบบสำเร็จรูป ใส่สักช้อนหนึ่งก็พอ
ทัพพีหนึ่ง
เอ้ยทัพพีนึง ประมาณนี้นะคะใส่ไป น้ำมะขามเปียกอันนี้น้ำมะขามเปียกก็คือเราเตรียมไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาใส่ไปเลย ใครชอบเปรี้ยวขนาดไหนก็ใส่ไปแต่ก็บ้านจะกินเปรี้ยวๆชอบเปรี้ยวๆ
ปรุงไว้งี้แหละ เดี๋ยวเรารอให้มันเดือด ค่อยมาใส่ ดอกแค ลืมบอกดอกแคนี่คือ เราเอาใส่มันออกด้วยนะ เดี๋ยวมันจะขม
เกสร
เกสรมันน่ะเดี๋ยวเอาออกด้วย แต่บางคนเขาก็ไม่เอาออกหรอก แต่ก็บ้านเอาออก มันจะได้ไม่ขม นะ เดี๋ยวเรามัน เปื่อยจักหน่อย หลังจากที่มะละกอมันเริ่มเปื่อยเนาะ เราก็เอา ดอกแคมาใส่ เวลาวิธีการใส่ เราก็กดลงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ความ
แล้วเราก็ พลิกลงไป เหมือนหม้อมันกี่น้อย แต่มันไม่น้อยหรอก เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ยุบ แล้วเราก็กดลง แล้วก็ใส่กุ้งเข้าไป
ค่อยๆใส่นะ
ค่อยๆใส่ทีละนิดนะ ไม่งั้นมันจีโร่น
เพราะดอกแคเดี๋ยวมันยุบแล้วมันจะเหลือหน่อยเดียว
พอผักแคเริ่มสุกเนาะ เราก็ใส่กุ้ง กุ้งที่เราเตรียมมาไว้นะเทลงไปเลย อันนี้เราล้างจนสะอาดแล้วนะ ใส่กุ้ง แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ ผักนางอม บ้านเองก็เรียกอีโอมอะนะ ใส่ลงไป แล้วเราก็ คน เอามันลงไปข้างล่างสักหน่อย ต้องเปลี่ยนหม้อ หม้อมันน้อย หลังจากที่ทุกอย่างมันเข้าที่แล้วอะเนาะ เราก็พร้อมเสิร์ฟ เรามาตักเอาไปกินไปชิมกันว่าจะอร่อยขนาดไหน โอ้ร้อน เกลียดมือ เราเน้นผักอะนะ มันต้องมีกุ้งด้วย สวย น้ำสักหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มาเลยค่ะ มา กินแกงส้ม ดอกแคใส่กุ้งสด
หรือแกงหัวลม
<laughs> แกงหัวลมอ่ะเนาะแถวบ้านนั้นเขาก็เรียกแกงหัวลม ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมดู จะอร่อยขนาดไหนฝีมือ
อร่อย
อร่อย
ลองไปทำดู
ยังไงก็ ลองเอาไปทำดูนะคะ ง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก
สไตล์อีสาน
สไตล์บ้านเราอะ นี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ โกอีฟพาเลาะค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆท่านใด
เรียนเชิญมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์
มาพูดคุยกัน ถ้าลองเอาไปทำแล้ว ผลเป็นยังไง สอบถามกันได้นะ มาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป
ฝากด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยค่ะ โกอีฟ
โกอี
พาเลาะนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ